กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมมาอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วครับผมนะฮะ store นอกนะ Qoo App นะครับผมโหลดได้เลยนะฮะส่วน iOS ก็ไต้หวันฮ่องกงนะครับผมมีโค้ดแจกด้วยนะ ก็จะเป็นเกมใน turn-based นะฮะ RPG นะ แล้วก็ลิขสิทธิ์แท้จาก Legend of Sword of Fairy นะฮะ ก็น่าเล่นนะฮะน่าลองดูนะฮะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นWuthering Waves Saints Row นะฮะ Cabal นะฮะ Free Fire Genshin Impact เนี่ยครับ Ragnarok 2 Version นะฮะ Summoners War 2 Version ตู้ใหม่มาแล้ว Summoners War Chronicle นะฮะเติมร้านเราได้นะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักของเรานะครับผม มา คอเกมจีนไม่ควรพลาดนะฮะ โหลดได้เลยครับใน Qoo App นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปส่วน iOS ก็เช่นกันนะ เนี่ยก็สำรวจตาม quest นะฮะ โรงแรมนะฮะ ตามเอาซอไป ซอไปไหนไปด้วยนะ ก็เหมือนจะเป็น จัดทีมต่อสู้แต่ว่า มันเป็นกึ่งกึ่งวางแผนด้วยนะ แนวผสมผสานนะแต่ภาพสวยนะ ใครถามหาลิขสิทธิ์แท้นะครับผม จัดไป อ้าวเฮ้ยท่าวิ่งทำไมเป็นอย่างเงี้ย ต้องวิ่งเองนะถ้าวิ่งไม่ตรงนะผม ก็กดตรงเนี้ยวิ่งเอานะ ประมาณเจ้าของโรงแรมนะบาดเจ็บ <laughs> อย่าบอกนะเราลงมาเอาอาหารเอง อ๋อเหมือนมาสืบข่าวกับไอ้ตัวตะกี้ที่มันเข้ามานะผม พระเอกเหมือนจะเป็นบริหารโรงแรมด้วยนะ แล้วก็ผจญภัยนะต่อสู้ด้วยนะ ประมาณเหมือนว่า สืบหาข่าวอะประมาณนั้นนะฮะ อ่ะไปแล้ว นี่กดตรงนี้ได้เลยครับสคริปต์ข้ามง่ายๆ เราก็ดิ้งอาหารนะฮะ2 ชุด ไม่ได้ดิ้งหรอกน่าจะเก็บนะครับผม มีผู้มาเยือนไม่รู้ใคร ก็เล่นง่ายๆครับเล่นเกมก่อนก็ได้ครับถ้าไม่พอใจก็ ค่อยลบ <laughs> ไม่ยาก ถ้าพอใจก็ผูกบัญชีดึง มุมจอซ้ายมือรูปจอยมาเนี่ย เอาแล้วครับ ฉากสวยนะ มีตกปลาด้วยนะ พอเห็นในโปรแกรมไอ้นี่ Qoo App นะผม เห็นมันยืนตกปลาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเกริ่นเนื้อเรื่องนำเนี่ยภาพก็โอเคนะ แล้วก็ง่ายนะครับเป็นจัดทีมต่อสู้นะมีเดิน quest นะ เนี่ยก็จะมี skill นะครับผมประมาณ5ช่องนะครับผม อันนี้ก็เป็น skill ตีธรรมดาก่อนนะ นี่เริ่มจะ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับผม นี่ครับแล้วก็ให้อัปเกรดตรงนี้ครับผมรูปเสื้ออันนี้ใส่อาวุธนะครับผม ใส่อาวุธทั้งหมดเลย ขอเจออีกทีสิ เฮ้ยอันนี้หมอปลา <laughs> ทุบศาลนะครับผม เวรกรรมเห็นชัดๆอย่างฮาเว้ย มีการทุบศาลด้วยอ่ะ เมื่อไหร่จะพังอ่ะหลายดอกแล้วนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไม quest มันซ้ำๆอย่างเงี้ย เฮ้ย เกมมัน bug วะเนี่ย ทำไมผมทุบตั้งหลายทีมไม่แตกอ่ะ กดค้างหรือเปล่าอ๋อกดค้าง ต้องกดค้างนะครับผม เนี่ยตอนนี้มีอยู่ skill เดียวนะท่านี้ ใครชอบ เกมกำลังภายในหรือว่าเกมจีนนะครับผม เล่นง่ายอยู่นะ นี่จะต้องเดาเอานะว่าให้ทุบค้าง ผมก็ยังว่าทุบทีเดียวไม่ไปนะแต่ quest มันซ้ำ สะดอกบัวเนี่ย มีปีศาจอยู่นะแล้วก็จัดการไป ลิขสิทธิ์แท้นะครับผมนะ นี่ครับ skill มาแล้วนะ นี่ skill 2นะครับ ใช้พลังวิญญาณนะฮะ อย่างแรง ผมจะลองปรับแนวนอนได้หรือเปล่า ก็ลองไปปรับแนวนอนดูนะครับผมก็ได้ไม่ได้ก็ ถ้าใช้โปรแกรมไม่ได้ก็ลองใช้ LD Player บังคับแนวนอนหรือไม่ก็BlueStacks นะครับ บังคับแนวนอนในโปรแกรมมันเองได้ครับขวามือจอนะฮะเอาแล้วครับผมรูปปั้นนี้น่าจะมีปัญหานะครับนี่คล้ายๆหมอปลาเลยนะที่ตุ้มนะฮะแล้วทุกอย่างก็จุติขึ้นมาไปนะครับผมนะครับมีหินลับโผล่ขึ้นมา ก็เลยไม่ยากนะ เพราะว่ามันมี quest ให้ทำอยู่แล้ว เอาแล้วครับ ฉากสวยจัดมาจากสระดอกบัวเห็นแล้วครับแวบๆนะครับผม เห็นแล้วแวบๆเราสามารถเดินสำรวจได้นะนี่โหนึกว่าอะไร มีลูกท้อเก็บได้ครับผม เดินสำรวจได้นะถ้าเราเห็นนะไปเก็บของนะ โอ้ฉากสวยมาก ไอ้ยะพระเอกแม่งเจอของดี <laughs> เต็มๆเลยครับผม เต็มเบ้าเลยฮะ ฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหเห็นแล้วไม่เห็นเนี่ยเห็นของดีไปไหนเนี่ยโอ้เข้ามาหานางเอกไงจิกี้ที่เจอมันก็เป็นเหมือน RPG อะครับ แล้วก็เวลาต่อสู้ก็เป็นจัดทีมต่อสู้ turn-based นะฮะ แล้วก็ใช้ skill ไปนะผม นี่ฮะ ไม่เท่าไม่เท่าเกิดในเรื่องนำมีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าวะ กดไปกดมามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันให้โพสต์นี่หว่าเราไม่ต้องโพสต์นะฮะเราต้องบู๊อย่างเดียว แต่นี่ก็เป็นกึ่งกึ่ง RPG อะครับ วิ่ง quest วิ่งเนื้อเรื่องนะฮะผสมกับจัดทีมต่อสู้กลับครับ กลับโรงแรมแล้วชัวร์เลย <laughs> เจอสาวครับต้องรีบกลับโรงแรมเลยไปทำใจก่อน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับภาพบรรยากาศเกมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เร็วๆๆกลับโรงแรมเราดีกว่า น่าจะมีเรื่องด่วนนะฮะถึงไอ้นี่กลับมา น่าจะเป็นไอ้สองตัวนั้นแหละ ป้อนยาให้ ใครไม่รู้นะเนี่ย นี่แหละครับไอตัวข้างบนเนี่ยใช่ไหมเอาไม่ใช่ อย่าบอกนะเรามาพักผ่อน <laughs> อย่าบอกนะกลับบ้านนอนอ๋อมีห้องลับนะฮะ ก็คนชอบแนวสำรวจนะสบายนะนี่มีดาบด้วย เอาละครับรับดาบผจญภัย โอ้โหตั้งนานนะครับผม เกิดในเรื่องโคตรนานเพิ่งตั้งชื่อ อ้าวชื่อผิดระเบียบอีกแล้วเนี่ย ชื่อแล้วชื่อไปเถอะนะผม แล้วอัพพร้อมผจญภัยนะครับ อาวุธดาบมาใหม่ที่เราไปอัพใส่ตะกี้นะฮะ แม่งวิ่งวนอยู่ในโรงแรมนี่แหละ อย่าบอกนะเมื่อกี้เจอศัตรูวิ่งมาเอาดาบ โอ้โหกลับมาเอาดาบเลเวล6แล้ว ตอนนี้ไปทางนี้ของหมู่บ้านนะ ไปผจญภัยของแท้แล้วครับตะกี้ไปหานางเอกนะฮะ อันนี้ผจญภัยของจริงแล้ว นี่นะผมคูณ2ออโต้เปล่า นี่ครับพอน้ำยาเต็มก็ใส่ท่าไม่ตายไปเลยครับผมไปเยี่ยง ประมาณนี้ครับบรรยากาศเกมนะกระบี่บิน ก็น่าเล่นอยู่นะฮะเล่นง่ายๆภาษาจีนใครไม่ติดภาษาก็จัดไปในลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม